สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มีหลวงพ่อนวล ประดิษฐารามหรือวัดไสหร่า เอามาให้ พี่น้องได้ชมกันนะครับเป็นพระรูปหล่อ อุดกลิ้งครับพี่น้องครับ ให้ดูกล้องก่อนนะครับครับกล้องเดิมๆนะครับ ฤทธิ หลวงพ่อนวล มาท่านชมกัน อนุสรณ์ครบ หกรอบ วัดประดิษฐาราม จังหวัดนครศรีธรรมราช ในกล้องเดิมๆนะ ไปก็ให้ท่านได้ชมรูปหล่อของท่านนะครับ นี่ครับ เป็นรูปพระรูปหล่อ หกรอบ ให้ท่านได้ชมกันนะครับ ด้านหน้านะครับ รูปหล่อรอยองค์หลวงพ่อนวล นี่ครับ ในท่านก็จะมีอุด กริ่งนะครับยันตนะหรืองั้นตาก็ไม่ค่อยดีนะครับผมทำก็ ทำเองก็ไม่ค่อยจะเป็นให้ลูกหลานทำนะครับ แต่ก็อยากเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อนวล วัดประดิษฐารามหรือวัดไสหร่า ท่านได้ชมกันนะครับ อยู่วนชัดเจนนะครับตั้งติ รุ่นครบหกรอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ